โบราณเขาบอกว่าถ้าใครพาแฟนมาเดินรอบวัดชัยอ่ะสามรอบ
รอบบริเวณวัดเนี่ยเหรอ
ใช่สามรอบอ่ะ
จะทำไม
จะเป็นแบบคู่แท้
ไม่อีแบงค์บอกว่าจะเมื่อยเพราะมันกว้างมาก
จะเมื่อย
และจะรอด้วยค่ะ
โอเคงั้นจะหาเดินเลยดีกว่าหาถ่ายรูปดีกว่า
ใช่โดยที่ถ่ายรูปโดยที่ไม่ต้องลงไปเดินด้วยนะอยู่บนเรือนี่แหละ
หาถ่ายรูปของจริงอ่ะ
เดี๋ยวเราจะถ่าย Wanna Be On Top กันตรงนี้นะคะ
จ้ะ
โดยที่เราจะอยู่บนหัวเรือฝั่งนี้แล้วก็ให้
หัวเรือ
background เป็นแบบว่าทัศนียภาพ
อืม
วัดชัยวัฒนารามอยุธยาอย่างนี้นะคะในคอนเซปต์ Wanna Be On Top ว่างามอย่างอยุธยาค่ะอย่างนี้
บนบกก็ถ่ายแล้วในน้ำก็ถ่ายแล้วบนเรือก็ถ่ายซะหน่อย
เสร็จซะหน่อย
จะได้ครบๆแล้วแหละ
ต่อไปเราถ่ายบนเครื่องบ้างมา อยู่บนเครื่อง
ก็คือเอาง่ายๆเขาจะติดต่อเรื่องอยุธยาเขาไม่ต้องติดต่ออบตอบจแล้วมาติดต่อพวกเราแล้วเนี่ยตอนเนี้ย เห็นว่าใช่วัฒนารามนะคะก็จะนึกถึงยุครุ่งเรืองนะคะสมัยก่อนเนาะอย่างที่คุณพี่บอกว่าสมัยก่อนเขามีแผ่นทองแปะเหลืองอร่ามนะก็ทำให้นึกถึงสมัยก่อนนะคะแบบว่าสมัยครั้งบ้านเมืองดีแหละคอนเซ็ปต์ของดิฉันเอาชื่อซีรีส์มาดีกว่าที่เขากำลังถ่ายอยู่ด้วยน่าจะคล้องจองกับตรงนี้
ค่ะ ค่ะ
Good old day ฮะนาบีฉันจะไม่รักเธอ
ออนไปแล้ว
อ๋อเหรอคอนเซ็ปต์ของดิฉันนางฟ้าคาบาเล่
ไอ้จบไปแล้ว
คอนเซ็ปต์ของดิฉันมามา มามาของกูมา Good old days ค่ะ
เจนนี่สวยขึ้นไหมคะทุกๆคน
ฉันก็ไม่ทันมอง สวยมากสวยเหมือนคนมีความรักเลยต้องมีความรักแน่เลยพูดสิ
พี่มิวไม่เห็นสวยขึ้นเลยอ่ะ
อุ้ย
อ้าว
อุ้ย
ถ้าคนมีความรักสวยขึ้นจริงแล้วทำไมพี่มิวไม่สวยขึ้นน่ะ
แรงมาก หนูฟังดีๆค่ะสวยขึ้นอาจจะไม่ได้แปลว่าสวยแล้ว
แม่บ้านสมาคมตำรวจ
อะไรฉันจะเคลียร์ให้ทำไมหรอ
ชุดเหมือนแม่หนูเมื่อก่อนเลย
ไม่ละตอนแรกอีปองให้เลือกชุดใช่ปะฉันก็ยังไม่รู้ว่าใครเลือกอะไรฉันก็บอกว่าเอาชุดไทยประยุกต์นะอีปอนส่งบอกว่าชนพี่ก๊อฟนะจะสู้เหรอกูบอกว่างั้นเอาลูกไม้
โอเค แล้วส่งมาหากูบอกว่าเอาชุดอะไรพี่ก๊อฟไทยประยุกต์ก๊อตจิลูกไม้กูว่าหมดไม่ต้องเอาส่งมาเลยอะไรก็ได้
ทำไมลาใส่ชุดซ้ำกันก็ได้ไม่เห็นจะเป็นอะไรเลย
เรายืนพร้อมกันไหมล่ะแล้วเดี๋ยวตัดขึกขึกขึกสามอันได้เพราะว่ากว่าจะม้วนมาหนึ่งรอบ
หรอ
ก็คือนางแบบต้องโพสต์รอไว้เลยนะคะเพราะว่าพอเรือเข้าอยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้องก็คือต้องรีบแบบ อะไรอ่ะ
มันเลิศอ่ะ
ลิปติดฟันแต่ฉันติดใจเฮ้ย
วันนี้มันมีแต่กรความรัก
ก็พี่มิวเป็นตากล้องปกติอีปอนเป็นตากล้องนี่คือจะต้องด่าอย่างเดียวไงพอเป็นพี่มิวปุ๊บมันมองผ่านเลนไปแล้วเจอพี่มิวไง มีเธออยู่ในเลนหมายถึงป่าชายเลน <laughs> ไม่ใช่อยู่ในกล้อง
คนหรือปลาตีนคะ
ปลาตีนเพราะเธอคือปลาตีนโน่นพระปางทรงข้าวโพดหน้ามึงทรงข้าวเกรียบว่าว
คนหรือปลาตีนคะ
พอละมั้ง
ได้แล้วหรอ
ไม่วิ่งตามหาความรักอะพอละมั้ง
อุ้ย
บอกเขาเหรอ
อันนี้บอกเขา
ฮะ
บอกเขา
บอกเอฟ
แล้วเวลานักโบราณคดีขุดพบพี่กอฟเนี่ยเขาต้องจารึกว่ายังไงคะ
EF นี่ชั่วหมากปากแตกเหมือนกันเนาะชั่วปากแตกเหมือนกันเนาะเอามาอยากจะลองไหมไม่ใช่ชั่วหมากแหลกนะชั่วปากแตก
ชั่วปากแตก
ค่ะสำหรับของดิฉันนะคะถ่ายรูปกับเมืองประวัติศาสตร์อย่างอยุธยานี่นะคะมี
ค่ะ
background เป็นวัดชัยพัฒนารามนะคะดิฉันเลือกชุดที่มีกลิ่นอายแบบ
ค่ะ
เอาไหน
ไทยนั่นก็คือชุดที่ตัดเย็บด้วยผ้าไทยนะคะแต่ว่าเป็นรูปแบบการตัดเย็บแบบสมัยใหม่นะคะและ
ค่ะ
อืม
เพื่อให้มีความผสมผสานเหมือนว่าเฮ้ยอยุธยานี่เขาก็ดังไประดับโลกในระดับสากลนะคะเพราะฉะนั้นคอนเซ็ปต์ในการถ่ายรูปของดิฉันก็คืออยุธยา in world vision ค่ะ
ผ้าไทแลนโน
พาไทแลนโนซอรัสเหรอ แม่พี่ก๊อฟหันมาหน่อยดิ เฮ้ยรู้ดูน้ำหมากเหรอ
น้ำหลาก
อ๋อเหรอ
บูรณะเหรอคนอื่นเขาโดนบูลลี่นะพี่ก๊อฟโดนบูรณะเมื่อกี้ดูสิ
ไม่ใช่นั่งร้านอันนั้นนั่งร้านนี่ยืนร้านร้านฟรี
เออยืนละ เนี่ยนั่งร้านเนี่ยกูเนี่ยนั่งร้าน
นั่งร้านของแท้
นั่นน่ะยืนร้านฟรี
พี่ก๊อฟไม่เหมาะกับชุดไทยนะเขาเหมาะกับชุดไทย
บอกอะไร เฮ้ย
ก่อนที่จะเป็นประเทศเราอะตอนนั้นนะเข้าใจไหม
ไทยแลนด์เหรอ
คนไทยมาจากไหนอะมึงแล้วก็บอกว่าเออ
อันไต
อันตายเลือด
เป็นชาเออ ขนาดหันหลังไม่เห็นโบแดงกูยังแสลงใจเลยเนี่ย อีมดมึงอย่าถ่ายพี่ก๊อฟอยู่ตรงกลางพี่ก๊อฟเหมือนดับปังจริง
เนียนเชียไม่ใช่ผิวนะ
อายุ
เนียนกับพระปาง
เนียนกับพระปางผิวเหรอไม่ใช่ แม่เนียนกับพระปางไปเลย
เนียนเชียเนียนกับพระปาง
เนียนใช่
แล้วพี่ก๊อฟนี่นับเป็นรอสอหรือจอสออะคะ
ถ้าเป็นจอสอค่ะจุลศิก
จอสอนี้จุลศักราชเหรอ
ถ้าเป็นจอสอ จุลศิก
จุลศิ
จุลศิกราช จุล
เกลียดจุลศิกราชอ่ะ
ศิกราช
อยากด่าใครให้ไปจังหวัดนั้นอยากด่าพี่ก๊อฟเยอะๆให้มาอยุธยา พี่ก๊อฟใส่ชุดไทยประยุกต์อะไรรู้ปะ
ประยุกต์อะไร
ไปยัง
ประยุกต์จุลศิก
แล้วสมัยก่อนมีนายจันหนวดเขี้ยวอ่ะแต่ตอนนี้มีนายเจนหนวดขึ้นนะ
กบหน่อยคอนซีลเลอร์หน่อยแล้ว
หรอ ขอหน่อยขอเอากิฟเฟอรีนมาหน่อยเร็ว
มันบ่ายแล้วไงมันช่วงบ่ายเจนนี่ไปถ่ายก็เป็นอเจ้านะ
เจ้าอะไร
อเจ้าที่
พี่นี่ไปถ่ายเป็นปังนี่นะ
ฟังอะไร
ปังคุงกับเจมส์
<laughs> ยังไม่ถึงเวลา
อ๋อเหรอ
ยังไม่ถึงเวลา
มันคิดได้แล้วว่า
ค่ะเจนนี่นะคะ เนื่องจากว่าเป็นกระเทยที่ชอบในตำนาน เจนนี่นะคะก็เลยจะเอาหนึ่งบทเพลงนะคะของภาพยนตร์ประวัติศาสตร์นะคะเรื่อง
เจ้าทุยอยู่ไหน
เจ้าทุยอยู่ไหน
ไม่ใช่
ของเรื่องสุริโยไทยนะคะ
ค่ะ
กับเป็นบทเพลงภาษาอังกฤษนะคะ Now and Forever นะคะ
หล่อพี่แอนนันทนาหล่อ
ใช่นะคะ เพื่อว่าเอามาเปรียบเทียบนะคะว่าเจนนี่คือ now และ forever คือ ความขลังความสวยงามของพระปรางวัดชัยนั่นเองค่ะ
อ๋อ
มาผสมลงตัวกันก็จะใช้เป็นความงามในปัจจุบันและความงามแบบตลอดกาลก็เลยใช้คอนเซปต์ว่า now and forever ค่ะ
อืม
เดี๋ยวเธอ
ไปทางนู้นแล้วพี่มด
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะลักษณะที่หล่อนเอาตัวไถไปเรื่อยๆเหมือนหมาโดนรถทับเหมือนกัน
เหมือนหมาเล่นละครใน TikTok อ่ะโอ้ย
ใช่
สักแป๊บ
พอใครคนปุ๊บ
ก็เดิน เหมือนหน้าไม่ได้เล่นเหมือนนะหน้าเหมือน
แล้วเราต้องไปโพสต์รอเลยพอมุมมันได้มันก็จะได้เลยอย่างงี้
นั่งอ่ะพี่มด
ยืนดีกว่า
แต่ยืนสวยกว่าเหรอ
ไม่ได้พูดว่าสวยกว่าด้วยบอกว่ายืนดีกว่า
ยืนดีกว่าของเราหนูว่าเลยนะอีโมถ่ายตัวใหญ่กว่าฟางใช่ไหมถือว่ายังดีนะของฉันเลยว่าถ่ายขาฉันใหญ่กว่าฟาง มุมกล้องคืออะไรมุมกล้องคืออะไรขาใหญ่กว่าสิ่งก่อสร้างอีก
แล้วขาเป็นทรงฝักกระโพดด้วยอ่ะ
ได้แล้วพ่อมาละ
หน้าไม่ได้ย้อนแสงนะวันนี้หน้ามันย้อนแย้งนะมันดูไม่มีความสุขกับรูป พอผ่านเคลื่อนแล้ว
พอเลย
มึงเอาให้ตรงกับช่องประตูดิที่เป็นประตูผีอ่ะ
ถ้าหล่อนคิดท่าไม่ออกไปถามลำนู้นนะ ลำนู้นเขาชื่อเจ้าท่า
แต่สมัยก่อนนะเวลาเขาจะสร้างไอ้เนี่ยประตูเมืองอะแม่เขาต้องมีการไหนนะขุดหลุมบ้างเหมือนละครเรื่องอะไรนะเจ้ากรรมนายเวร
เจ้ากรรมนายเวรเหรอ่
ใช
อินจันมั่นคงอยู่ดี
และเจนนี่ฮะ
เหรอ
อินเจนมั่นคงอยู่ดี
ปกติเขาตั้งประตูเมืองนะแต่พี่เจนนี่ตั้งประตูเมนเลยค่ะ
ใครชนะ
เบนโตะ
โอเคไม่ต้องโหวตเลยปั๊มว่าผมชนะครับ
อุ้ยน้องเลื่อนมารูปเจนนี่แล้วขู่เลยอ่ะ
โอ้ยมันต้องเห็นอะไรในรูปนี้แน่ๆ
เห็นผีใช่ไหมหนูหอนหนูต้องหอนใช่ไหมลูกเห็น
นี่ มีเสียงหอนแต่ไม่ได้มาจากหมามาจากแม่
มาค่ะเฉลย
จ้า
Wanna Be On Top ที่เราไปถ่ายที่อยุธยากันคอนเซปต์งามดุจอยุธยา มาค่ะเริ่มที่รูปแรกค่ะ
แน
รูปของหนูเองค่ะแม่
่ เหมือนเจดีเลยอ่ะ พระปาง
หนู อันนี้พระปาง อันนี้
ก็พระปาง
กับพระปาง เนียนกับพระปางไม่ได้เนียนกับวิว
รู ปต่อไปค่ะ
เหมือนยาย่านะ
เหมือนแม่ชีตอนสาว
ถูกอันนี้พูดอีกก็ถูกอีก
ยังไงคะยังไงคะหนู
สวยไหมเป็นโต
หมาเมินหมาเมิน และรูปสุดท้ายค่ะ หมาเดินหนีเลย
แล้วก็โปมมันแผ่ออกมาเหมือนมันทอดแห่หาปลาอยู่หน้าจะดีเหมือนหน้าป้าปางเหมือนกันนะถ้าเป็นแม่เลือกถ้าเป็นแม่เลือกแม่จะให้ใครชนะ
โอ้ยแม่เลือกไม่ได้หรอกเดี๋ยวเขาว่าไหม
เขาคือใคร
นี่
เขาคือใครก็คือน่าจะเป็นลูก
แม่จิ้มลูกฉัน อันนี้นะคะเราโหวตทาง Facebook Fanpage เทยเที่ยวไทย and Friends นะคะไปดูผลโหวตกันค่ะ จะพลาดไปได้อย่างไรนะคะ
แล้วสมมติว่านี่เมื่อเช้าแม่ทักมีคนหนึ่งอีบอยต้วนเดินประกวดนางงามแม่ถามว่า MTU เท่าไหร่เนี่ยไม่ใช่ MUT
MTU ชอบขอบคุณทุกเสียงโหวตนะคะที่โหวตให้ดิฉันนะคะ
ต้องให้อะไรเก่าๆอะไรที่แบบว่าโบราณอะไรเงี้ยต้องให้
ให้ไหมคะ
เหมาะกับเป็นกุลสตรี
อ๋อ เอ๊ะแปลกแล้วกูล่ะ เป็นกุลสตรีค่ะคนอื่น
เทยเที่ยวไทย